ก็มีความเหนียวนะคะเคยลองแล้วเหมือนกันว่าใช้มีดเดินเฉือนไปนิดนึงไม่ขาดนะคะบางครั้งขาดแล้วหลุดเลยแต่อันนี้สามารถเป็นเขาเรียกว่าเป็นสินค้า food grade นะคะสามารถใส่ได้ S M L อย่างที่บอกมือของเชฟหนึ่งนะคะเล็กนิดเดียวใช้ไซส์ S มือของเชฟดาด้าใช้ไซส์ M นะคะถ้ามือของ MC ก็คงจะเป็น L นะคะ L นี่คือใหญ่มากใส่ได้ทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็เมื่อสักครู่บอกว่ามี XL ด้วยสำหรับไซส์ใหญ่สุดสำหรับมือของเชฟที่เป็นผู้ชายนะคะเลยตอบโจทย์ของเชฟทุกคนว่าบางครั้งไปซื้อถุงมือที่อื่นไม่มีไซส์ไม่มีขนาดไม่มีความพอดีสำหรับมือของเชฟนะคะแต่ว่าของ SmartCare เนี่ยมีทั้งไซส์ทุกไซส์ S M L XL ให้กับทุกท่านเลือกนะคะมีสีพาสเทลด้วยมองไปไกลๆเห็นสีพาสเทลสีเขียวสวยงามมากเลยนะคะค่ะและทีนี้เชฟคะ เชฟ ไส้กรอกเนี่ยถ้าเราทุก product หมายความว่าทุกส่วนของเป็ดนะคะของดาลีนี้ทานได้ตลอดตอนนี้มีเป็นพวก ข้าว เขาเรียกว่าข้าวอะไรนะคะข้าวหน้าเป็ด สปาเกตตี้เป็ดนะคะ อาหารแช่แข็งของ